วันพุธเศษเสี้ยวของอดีต มา สวัสดีเช้าวันพุธนะคะทุกคน ตอนนี้ได้เจ็ดทับยี่สิบห้าเอ้ยทับห้าสิบละ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เรียงให้เรียบร้อย ในเวลาที่เราต้องไปทักทายคุณย่าก่อน สวัสดีวันพุธนะจ๊ะ Alba พยากรณ์อากาศบอกว่าอากาศในวันนี้จะแจ่มใสละ ย่าหวังว่าอากาศมันจะดีแบบนี้ไปจนถึงวันงานเทศกาลเลย โอเค ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะคะคุณย่า เดี๋ยวหนูไปหา หาอะไรต่อ อรุณสวัสดิ์นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านไซมอนแป๊บนะครับ ไปคุยกับไซมอนนั่นเอง ไปคุยกับคุณน้าไซมอนนะครับ อันนี้กระต่าย อุ้ยยังไม่ได้ตรวจสอบ ชึบ กระต่ายป่ายุโรปนะครับ พิเศษ อ๋อ อันนั้นกระต่ายบ้าน นี่กระต่ายป่า วิ่งไป อ่าวันนี้เปลี่ยนที่โยคะ <laughs> ไหน ขอพูดคุยด้วยหน่อย ฟังเสียงของร่างกายค่อยๆหายใจ ก็ยังเป็นบทพูดเดิมอยู่นะครับ นี่คือเก็บผ้าให้ อ๋อ ตากมาข้ามวันข้ามคืนละ อ่า ได้หนึ่งหัวใจ มาแล้วเหรอ Alba ฉันรู้แล้วล่ะว่าสารนั่นคืออะไร มันคือยาฆ่าแมลงนะสิ มันคือสาเหตุที่ทำให้กระรอกป่วย ฉันคิดว่ามันน่าจะมาจากสวนส้มที่อยู่แถวๆนี้นะ ถ้าเธอพอมีเวลาลงไปดูสักหน่อย ฉันจะขอบคุณเธอมากๆเลย ฉันต้องอยู่ดูเผื่อมีคนไข้มาเพิ่มอีก ขอฝากเธอด้วยนะ อ๋อ มันอาจจะมาจากสารอาอะไรนะ สวนส้ม เออ ที่สวนส้ม สวนส้มอยู่ตรงไหนคะ อยู่ใกล้ๆนี้เองนี่ว่ะ ต้องหันหน้าไปทางนี้ อ๋อ ภารกิจหลัก ภารกิจหลักคือไปที่สารส้ม โอเค ภารกิจรองก่อนครับ <laughs> ไปทำภารกิจรองก่อน อยากทำให้มันครบสัก สักรอบเนี่ย อีกสี่ชนิด หรือเราต้องไปที่สารส้มก่อน สารส้มและสวนส้ม เออ <laughs> เจอเลยเนี่ย เจอเลย อุ้ยเข้าไม่ได้ อุ้ย รักษา อุ้ยตรงนี้ก็มี ต้องแวะรักษา เหล่าพี่ๆก่อน สรรพสัตว์ ตรงนี้อีก โอ้ยเยอะนะเนี่ย รักษาไปครับ ได้มาหัวใจรัวๆ โอ้ my god วันนี้เยอะกว่าเมื่อวานอีกหรือเปล่า ไม่ได้ละ เราต้องรีบจัดการเรื่องนี้นะ ใช่ไหมอับล่า นี่ อุ้ย นั่นไง คิดอยู่ว่าทำไมไม่คุ้น นกติ๊ดหัวสีเทา โอเค นะครับ ข้างในเยอะแยะเลย อุ้ย ตรงนี้ก็มี อุ้ย เราเดินมาผิดทางเหรอเนี่ย โอ้โห เยอะมาก โอ้ย แย่มาก แย่มากแบบนี้แย่มาก ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องไปตรวจสอบซะแล้วที่ศาลส้ม สวนส้ม เออ นักสืบเยาวชนทำงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไอเนสไม่รู้ไปไหน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เจ็บคอเหมือนกัน พากเสียงไอเนส <laughs> ตรงนี้เหรอ เข้าตรงนี้เลยเหรอ อันนี้ไม่ใช่การบุกรุกใช่ไหม โอเค ช่วยครับ ช่วยก่อน ช่วยให้รอดพ้นกันทั่วหน้า อุ๊ย น้องเหมียว ทำอะไรของเธอ แล้วทำไมเธอ เดี๋ยวนะ นั่นลูน่านี่ แมวฉัน โอ้ไม่นะ เธอป่วยอีกแล้ว เออก็สมควรป่วยอยู่นะ คุณลุง <laughs> มันป่วยก็เพราะอันเนี้ย โอเค เราต้องรักษาแมว อ่ะ เรียบร้อย เธอช่วยลูน่าไว้ ขอบคุณมากๆนะ ยาพ่นพวกนั้นน่ะเหรอ ลุงไปเอามาจากเมืองเมื่อวานน่ะ ถังต้องรั่วแน่ๆเลย นี่มันแย่จริงๆเลยนะ แย่มากๆ เดี๋ยวลุงจัดการต่อเองไม่ต้องคิดมากนะ โอ้ หนูคงเป็นหนึ่งในเด็กที่ช่วยปกป้องเขตอนุรักษ์ละสิ เดี๋ยวลุงช่วยเซ็นให้นะ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะ ที่ช่วยเราทั้งคู่ไว้ อ่า ป้องกันหายนะสัตว์ล้มตายแล้ว โอเค อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย จ๊ะเอ๋หรือเปล่า อะไรเอ่ย นั่น พุ่มไม้สั่นสะเทือน ในแต่เราก็รู้แล้วว่าตอนนี้ รั่วเพราะว่าถัง แล้วก็น่าจะได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ตามหาและสแกนนกหัวขวานแถวชายหาดทางเหนือ ตะกี้ได้ยินมาทางนี้ปะ ตะกี้เขามองจากตรงนี้ แล้วก็วิ่งมาอย่าบอกนะว่า คนใช่เราหรือเปล่ามาแอบดูอ่ะ ฉันเห็นเธอช่วยแมวผ่านในหนังสือพิมพ์ด้วย นั่นเจ๋งมากเลย ฉันเองก็ชอบแมวนะ แต่พ่อฉันไม่ยอมให้เลี้ยงแมวเลยนะสิ แต่แต่ถ้าฉันได้เลี้ยงแล้วก็ ฉันก็รู้แล้วว่าจะต้องโทรหาใคร ฉันหมายถึงถ้าคุณไซมอนไม่อยู่น่ะ จริงๆนะ ฮันแน่ คิดอะไรหรือเปล่าเราสรุปเป็นคนที่มาแอบมองเราหรือเปล่า <laughs> ภารกิจเยอะจังเนี่ย เดี๋ยวมานะเพื่อน ขอไปดูข้างบนก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า นั่นเสียงอะไร นี่ไง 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 ส่องก่อนอันดับแรก แล้วก็สแกน นกกระรางหัวขวาน หายากซะด้วยสิ ผ่านแล้วเหรอภารกิจ อ่ะ พบเห็นนกทรงผมพังอยู่ในเกาะเซกาลัสนะครับ เรียบร้อย อะไรอ่ะ วิมองเมือง นี่อะไรอ่ะ วินกกระทาขาแดง อ่ะ ทั่วไป โอเค วิอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง ตรงนี้เหมือนจะเข้าได้ เอ้า กดเพลิน <laughs> อ่า มา มา กระรอกแดงทำอะไร เฮ้ย เหมือนหัวจะติดหรือเปล่า ต้องไปช่วยครับ อ่า หัวติดถุงขนม เรียบร้อย ขึ้นมาทำไมอ่ะ อุ้ย มองวิว อ๋อ ตรงนี้วิวก็สวยนะเนี่ย อุ้ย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 นี่ไง นี่ไง ซูม แชะ ครบแล้ว สามสิบ ภารกิจลอง หายากนกเค้าแมวยูเรเซียน นกเค้าแมวยูเรเชียนเลยนะ ไม่รู้จักหรอก คนนี้คือใคร ไม่คุยยังไม่คุย คุยด้วยดีกว่า เผื่อได้ลายเซ็น เป็นปราสาทเก่าที่สวยจริงๆ เสียดายจังที่มันปิดไปแล้ว แถมเว็บไซต์ของปราสาทก็ไม่ได้อัปเดตมานานแล้วด้วย ในเว็บยังมีข้อความกระพริบสมัย Windows เก้าสิบห้า อยู่เลย <laughs> แต่เอาเถอะ ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ อ่า ไม่ได้ ไม่ให้ลายเซ็นเหรอ ตามล่าหาลายเซ็นอยู่เนี่ย จัตุรัสกลางเมืองอยู่ตรง โอ้ยเดี๋ยวไปถ่ายรูปเขาทำไม น้องติดกับดัก ไปหา ไปหาช่าง ช่างไม้ ทางลัด ทางลัด อุ้ย เริ่มมีอะไรมาจะก่อสร้างละ นั่นไงไอเนส แล้วช่างไม้อยู่ไหนอะ นี่เหรอ ต้องคุยกับ อ๋อ สวัสดีจ้าอัลบ้า พี่คือมาเรียนะ ยินดีมากเลยที่ได้เจอเธอ ไอเนสบอกพี่ว่าเธออยากจะซ่อมสะพานในเขตอนุรักษ์ แล้วพี่เห็นพวกเธอทำกันอยู่ พี่ก็อยากจะช่วยพวกเธออีกแรงด้วย แต่ตอนนี้พี่กำลังรอของมาส่งอยู่น่ะ เป็นของที่จะใช้ในงานเทศกาลน่ะ ตื่นเต้นจัง งั้นพี่จะให้เครื่องมือไปแทนนะ พวกเธอจะได้เอาไปซ่อมสะพานได้ ถามจริง เยี่ยมเลย หน่วยออหอพอสอของเราขอขอบคุณพี่มากๆค่ะ ไปกันเถอะอัลบ้า ไปซ่อมสะพานกัน พี่อยากรู้จริงๆเลย ว่าพวกเธอจะเจออะไรจากอีกฝั่ง บางทีน่าจะเจอนกกระสาก็ได้นะ มันเป็นนกที่สวยมากเลยล่ะ อ่า ให้เด็กเก้าขวบสิบขวบเนี่ยนะ ไปซ่อมสะพาน <laughs> โอเค ต้องไปซ่อมนะครับ ไอเนสกำลังนำทางเราไป เดี๋ยวนะนี่นกอะไร นกพิราบ ทำไมสีมันแปลกๆ เรา เรา เราอาจจะต้องซ่อมสะพานให้เสร็จก่อนนะครับ part นี้ รีบไปกันเถอะ ไปซ่อมสะพานกัน จ้า เอาให้ปาโคไม่ได้สร้างโรงแรมเลย โอเค เพื่อน ยังไง ซ่อมไง โอ้ my god เวทมนต์บ่นี่ yes ด้วยพลังแห่งมิตรภาพของเรา อ๋อ พลังแห่งมิตรภาพ <laughs> ในที่สุดพวกเราก็ได้ข้ามไปฝั่งตรงข้ามได้แล้ว เธอใช้แอปตามหาเจ้านกกระสาที่พี่มาเรียบอกเลยสิ ได้จ้า เพื่อนได้จ้า ตอนนี้ฟื้นฟูได้แล้วครับผม สามทับสิบสี่ อันใครไลน์มาอีกแล้ว เธอเก็บเครื่องมือนั้นไว้เลยนะอัลบ้า โอเค เราได้เครื่องมือมานะครับ แล้วก็เราต้องไปตามหานกกระสา เอาไว้เดี๋ยว อุ๊ย เดินชนกันเฉยเลย เอาไว้เดี๋ยว part หน้านะครับผม เรามาดูว่าอีกฝั่งหนึ่งจะมีอะไรให้เราดูชมนะครับ ตอนนี้ไอเนสกำลังกวักมือเรียกกันอยู่ <laughs> แล้วน้องอัลบ้าจะหยุดยั้งการสร้างโรงแรมได้หรือเปล่านะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ หวังว่าจะสนุกกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ